ขออนุญาตแก้ลายนะคะ พลังงานจิตวิญญาณของคุณช่วงนี้เชื่อมโยงกับสิ่งใด เอาเฉพาะช่วงนี้นะ หรือช่วงที่คุณเข้ามาชมคลิปนะคะ เชื่อมโยงกับสิ่งใด และนำพาสิ่งใดมาสู่คุณ สิ่งที่ดีรับไป สิ่งที่ไม่ดีปล่อยผ่าน ใช้วิจารณญาณไม่อาจล่วงเกินนะ พลังงานจิตวิญญาณของคุณช่วงนี้เชื่อมโยงกับสิ่งใดอยู่ The Model Pira Balance พลังงานจิตวิญญาณช่วงนี้คุณเชื่อมโยงกับทุกสรรพสิ่งที่อยู่รอบตัวคุณเลยค่ะ โดยเฉพาะใครที่ฝึกพลังงานการปรับสมดุลจักระทั้ง 7 นะคะ เลือดลมคุณไหลเวียนดีขึ้น พลังงานคุณ Flow ขึ้น ตั้งแต่บนลงล่าง ตั้งแต่ล่างขึ้นบนนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าทางกายภาพความคิดอารมณ์คุณเชื่อมโยงกันหมดเลย หลายๆครั้งที่แม่หมอเปิดไพ่ช่วงนี้จะพบคำว่า balance บ่อยมาก แล้ววันนี้ก็พบคำว่า balance แปลว่าพลังงานของคุณน่ะไม่ได้เชื่อมโยงหรือจับจดกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งมากเกินไป มันเหมือนมีความมันมี awareness ในการโฟกัสอะค่ะ เช่น ถ้าคุณเอาจะไปจับในเรื่องสติสมาธิปัญญาหรือใครที่นั่งสมาธิ คุณก็จะไม่ได้จดจ่อกับสมาธิอย่างเดียวนะคะ มันเป็นพลังงานที่ Flow แล้วก็ลื่นไหลมากๆ แม่หมอรู้สึกอย่างนั้น เพราะไพ่บอกว่าคุณเชื่อมโยงกับแกนกลางกระดูกสันหลัง ซึ่งอาจจะหมายถึงการเชื่อมโยงกับจิตจักระที่ 3 การสมดุล balance แล้วก็ทางสายกลาง ว้าว แปลว่าอะไรคะ ตอนนี้จิตวิญญาณของคุณไม่ได้โฟกัส ไม่ได้เป็นทาสต่อสิ่งใด แล้วก็ไม่ได้ถูกบังคับด้วยสิ่งใด คุณกับจิตวิญญาณของคุณหลอมรวมกับธรรมชาติ ธรรมชาติคือรู้ว่าสิ่งใดมากไป สิ่งใดน้อยไป โห พลังงานช่วงนี้ทรงพลังนะคะ เวลาที่พลังงานมันสมดุลน่ะ มันทรงพลังมากๆ เพราะอะไร วินาทีที่เอาสิ่งที่จับต้องได้ก่อน วินาทีที่คนคนหนึ่งรู้ว่าตัวเองต้องวางตัวเองอยู่ในจุดไหน มันจะเป็นวินาทีที่ไม่ได้ฟังเสียงคนรอบข้างมาก แล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตตามออเดอร์ในสมองตัวเอง แต่ใช้ชีวิตตาม sense รู้สึกแบบนี้ ฉันพอใจกับสิ่งนี้นะคะ ไม่ได้ถูกนิยามด้วยอะไร แม้กระทั่งคลิปนี้ยังไม่สามารถนิยามคุณได้เลยนะคะ คุณใช้ความรู้สึกนำทางนะคะ แล้วความรู้สึกกับจิตวิญญาณของคุณคือเรื่องเดียวกัน มันหลอมรวมเป็นเรื่องเดียวกัน มันทำให้ร่างกายของคุณ กิจวัตรประจำวันของคุณ มันไปในทิศทางที่เป็นธรรมชาติมากๆ อีกเรื่องหนึ่งที่หมอสังเกตเห็นไพ่นะคะ มีจักระนะคะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นสีจักระ คุณสังเกตปะ มันไม่ได้เป็นสีแดงส้มเหลืองขึ้นไป แต่แม่หมอเห็นเหลืองนะคะ แม่หมอรู้สึกว่าคุณเชื่อมโยงกับร่างกายตัวเองค่ะ หลายๆคนตอนนี้ ขอแนะนำว่าเฉพาะคนที่เชื่อนะ ใน DNA ของคุณในร่างกายของคุณโดยเฉพาะระบบช่องท้องหรือไขสันหลังนะคะ ที่มันเป็นแกนกลางลำตัวนะ มันกำลังสมดุลและถูก activate คุณจะเริ่มรู้สึกมีความมั่นใจในตัวเองมากๆนะคะ แต่ไม่ได้มีอีโก้ โอเคปะ แต่มีความรู้สึก self พึงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ เห็นคุณค่า เห็นประโยชน์ต่อสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ ไม่นำสิ่งลบๆ ไม่นำสิ่งดราม่าเข้ามาในชีวิต รู้จักที่จะเสพสื่อ รู้จักที่จะเลือกรับประทานอาหาร รู้จักที่จะเลือกคบคน รู้จักที่จะเลือกวางตัวเองอยู่ในจุดที่เรารู้สึกคู่ควร เมื่อก่อนแม่หมอไม่รู้ว่าอย่างไร แต่ปัจจุบันเนี้ยคุณรู้เลยว่าอะไรที่มันแม้แต่เพียงนิดเดียวอะ ที่คุณรู้ว่าถ้าคุณไปแตะ คุณรับเข้ามาแล้วมันจะเกิดอะไรไม่ดีขึ้น คุณจะรู้เท่าทันเร็วมากๆ คุณไม่ได้กลัวความไม่ดีด้วยนะ ไม่ใช่เป็นความกลัวที่แบบ เอ้ย ฉันกินสิ่งนั้นไม่ดีนะ ฉันคบกับคนนี้ไม่ดี มันไม่ใช่ความรู้สึกเกลียดชัง แต่มันเป็นความรู้สึกตระหนักรู้ และความสุขและความสบายใจว่า เหมือนรู้อะค่ะ เหมือนร่างกายคุณมีเซนส์อะ แบบว่าช่วงเนี้ยอยากกินอาหารประเภทนี้ แล้วคุณก็กินอาหารประเภทนี้เหมือนมันมาเติมเต็มนะคะ เพราะเวลาแม่หมอเห็นพลังงานแล้วแวบคำว่าจักระขึ้นมา มันไม่ใช่แค่เรื่องของอารมณ์และก็จิตวิญญาณ มันเป็นเรื่องของร่างกายด้วย ใครบางคนอาจจะเลี่ยงอาหารบางประเภทไปแล้วอะค่ะ แล้วกินอาหารบางประเภท ช่วงนี้จะรู้สึกว่าช่วงนี้ฉันอยากกินอาหารที่มันมีสีเหลือง ช่วงนี้ฉันอยากกินอาหารที่มันมีสีส้ม ช่วงนี้ฉันอยากกินน้ำผลไม้แบบนี้ค่ะ หรือช่วงนี้ฉันรู้สึกว่าฉันอินกับสีม่วง ช่วงนี้ฉันอินกับสีขาว คุณจะไม่ถูกฟิกด้วยสิ่งใด เช่น คนเกิดวันจันทร์จะต้องใช้สีนี้มงคล ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ ลัคนาราศีนี้ดวงดี ไม่สามารถทำอะไรคุณได้ คุณมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองนี่แหละ คือคนบังคับบัญชาตัวเอง และคนเลือกให้กับตัวเอง ถ้าฉันพอใจกับสิ่งนี้ ต่อให้จะบอกว่าอันเนี้ยไม่มงคลนะ อันนี้เป็นกาลกินีนะ มันไม่สามารถที่จะขู่คุณได้แล้วอะค่ะ แม่หมอรู้สึกแบบนั้นอะ คุณเป็นอิสระ คุณรู้สึกว่ามันไม่ได้เกี่ยวทฤษฎีต่างๆ แล้วคุณก็ไม่ได้ดูถูกศาสตร์เหล่านั้นเนาะ ทฤษฎีต่างๆมันไม่ได้เกี่ยวข้องกัน เพราะเวลาที่มันเป็นทางสายกลางมันแปลว่าคำว่ามัชฌิมาปฏิปทาค่ะ ทางสายกลางมันไม่ได้หมายความว่าเราจะตัดสินคนอื่น แต่คุณแค่พึงพอใจกับสิ่งที่คุณพอมีพอเป็น แล้วคุณก็รับรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของเขาแบบนั้น มันเป็นความมั่นใจในตัวเอง และมันเป็นความรู้สึกที่เชื่อมโยงกับตัวเอง 100% เชื่อมโยงกับจิตเดิมแท้ของตัวเอง เชื่อมโยงกับธรรมชาติ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าคุณไม่ได้กังวลอะไร ไม่ได้มีคำถามอะไรในหัว ไม่ได้มีรู้สึกว่าฉันอยากจะถามอะไร ฉันอยากจะต้องใช้บริการพ่อหมอแม่หมออะไร ฉันไม่ได้มีคำถามอะไรชัดเจน ฉันไม่ได้ถามว่าฉันเกิดมาเพื่ออะไร ทำงานอะไร หรืออะไร คุณรู้สึกว่ามันปล่อยมันไปเรื่อยๆ ปล่อยมันไหล Flow ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียนรู้ขึ้นมาเอง ช่วงนี้คุณจะมีความรู้สึกนิ่งขึ้น สบายใจขึ้น ไม่หวั่นไหวกับอะไรก็แล้วแต่ ช่วงที่หมอทำคลิปอะค่ะ มันเป็นช่วงที่เกิดอุทกภัย เกิด พายุแม่หมอมีความรู้สึกว่าคนที่เข้ามาชมคลิปวันนี้คุณรับรู้นะคะว่าธรรมชาติมันเป็นแบบนั้นแต่คุณไม่ได้หวั่นไหวหรือหวั่นเกรงคุณเห็นอกเห็นใจเพื่อนเห็นอกเห็นใจตัวเองแล้วก็เฝ้าระวังแต่คุณไม่ได้แบบเสพความกลัว พลังงานมันเหมือนไม่มีความกลัวไม่ได้เสพความกลัวว่าฉันจะต้องระวังแล้วก็แบบไม่ได้ถูกหลอกด้วยสมองที่ทำให้ต้องระแวดระวังอะค่ะมันจึงมีความรู้สึกรับผิดชอบชีวิตตัวเองได้อย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นจิตวิญญาณของคุณเชื่อมโยงกับทุกสรรพสิ่ง ด้วยความพอเหมาะพอเจาะแล้วก็พอดีแล้วก็ไม่ได้ยึดสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นสรณะเลยมันไปรวดเร็วมากค่ะแล้วมันเป็นไปตามธรรมชาติด้วยเหมือนคุณรู้เท่าทันว่าอันเนี้ยไม่ใช่คุณก็จะแบบจิตวิญญาณคุณก็หลุดออกจากตรงนั้นแล้วก็ไปโฟกัสอีกจุดหนึ่งที่มันเหมาะสมกับตัวเองแม่หมอพูดแล้วเนาะสำหรับคนที่เชื่อเท่านั้นคนที่แบบไม่อินอะไรปล่อยผ่านเลยค่ะจะได้ไม่มีวิบากกรรมต่อกัน นะคะ สิ่งที่สัมผัสอีกอย่างหนึ่งช่วงเนี้ยถ้าใครไม่เคยนั่งสมาธิเลยอะค่ะ คุณอาจจะรู้สึกไม่อินกับข้างนอกมากๆแล้วรู้สึกว่าไม่รู้จะทำอะไรดีแม่หมอแนะนำลองนั่งสมาธิดู ลองนั่งสมาธิดูบางอย่างที่ยังไม่ได้ทำบางอย่างที่ยังไม่ได้เก็ตหรือบางอย่างที่จำเป็นต้องทำมันอาจจะอยู่ในนั้นไม่ได้บังคับนะคะการนั่งสมาธิคุณจะนั่งในรูปแบบไม่นั่งในรูปแบบแล้วแต่แม่หมอมีความรู้สึกบางคนไม่ได้สายสมาธิมาก่อนแต่เป็นคนที่มีญาณปัญญาอยู่แล้ว แต่ก็รู้สึกตอนนี้ทำอะไรก็ไม่ค่อยอินเท่าไหร่ฉันเคยปรับสมดุลจักระได้ฉันเคยออกกำลังกายได้ฉันเคยกินอาหารที่มีประโยชน์ฉันรู้เท่าทันแต่ตอนนี้มันเหมือนกับ มันถึงเวลาที่คุณจะต้องสร้างเบสสร้างฐานให้แน่น นะคะเพราะองค์ความรู้จะดาวน์โหลดมาสู่คุณเยอะมากแล้วมันประจวบเหมาะกับช่วงนี้ที่แม่หมอเปิดไพ่เนาะแล้วแม่หมอพูดว่าเดือนพฤศจิกามันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่แม่หมอคิดว่าถ้าเดือนนี้เดือนกันยาตุลาก่อนพฤศจิกาแล้วคุณมาฟังเมื่อไหร่ก็แล้วแต่คุณเตรียมความพร้อมบางอย่างของตัวเองโดยการนั่งสมาธิโดยการทบทวนตัวเองโดยการปรับสมดุลพลังงานจักระ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแต่ยังไม่รู้เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกัน โอเคปะเราจะไปลุ้นกันว่ามันคืออะไร เท่าที่ไพ่จะบอกได้นะคะ ไม่ต้องอินเพราะแม่หมอเชื่อว่าคุณไม่อินอยู่ละ แค่ guideline ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ตื่นเต้นนิดหน่อยอะ7ดาบ ไม่บอกด้วยนะ7ดาบคือระแวดระวังรู้เท่าทันกลโกงแต่มันเป็นความลับ มันเป็นความลับที่จักรวาลบอกไม่บอกบอกไม่ได้บอกแล้วเดี๋ยวจะคลาดเคลื่อน แต่แอบให้ดูใต้กองสำรับว่าเป็น1ถ้วย1ถ้วย ไม่พูดละกันว่า1ถ้วยคืออะไรคุณแม่หมอพูดไม่ได้ว่ามันคืออะไร เขาไม่บอกเขาบอกแค่ว่ามันเป็นสิ่งที่รู้เฉพาะตัวรู้มากแล้วคลาดเคลื่อนนะคะแต่คุณจะมีเซนส์ระแวดระวังสิ่งที่ไม่ดีแน่นอนแล้วคุณก็จะไม่พูดอะไรที่รู้อะไปแน่นอนแม่หมอให้คุณดูตามหน้าไพ่1ถ้วยคุณเอ๊ะเรื่องอะไรก็เรื่องนั้นแหละ แต่1ถ้วยคุณก็รู้ว่าเป็นพลังงานดีอยู่แล้ว แต่ว่า แล้วแต่ใครจะเอ๊ะอะไรได้ ประมาณนี้